สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกๆคน
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้เด็กๆเลิกโรงเรียนแล้วนะคะ กลับมาจากโรงเรียน เป็นยังไงคะ ได้กินทุเรียน
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ โอ้อยากกิน
พลังเต็ม1 ล้านเลย
โอ้ มีพลังเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยเห็นแล้วก็หิวเลยค่ะเนี่ย
กินชิ้นที่สามแล้วแหละ
โอ้เฮียเล้งกินชิ้นที่3แล้วนะคะ
ดูจากเมล็ดได้
ไหนไหน อ๋อ
ได้กินนะ
นี่เลย
ของหนู ที่นี้มันใหญ่มากหนูยังกินไม่หมดเลย
ค่ะ เนื้อทุเรียนเป็นยังไงบ้างลูก
ก่อนนั่งนุ่ม
เป็นยังไงคำว่ากรอบนอกนุ่มในนี่มันเป็นยังไงลูก
ข้างนอกกรอบ
ด้านนอกมันกรุบๆแต่ด้านใน
มันนิ่มๆ
เหนียวมาก
อ๋อ อยากเห็นเนื้อข้างในจังเลย
หมดแล้ว
โอ้
เดี๋ยวไปล้างมือแป๊บนะ
อันนี้มันฉ่ำๆเลยใช่ไหมอ่ะ มันฉ่ำเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกทุเรียนอะไรรู้ไหมลูก
ทุเรียน หมอนทอง
ทุเรียนหมอนทองอ้าวโกฮวงเข้ามาชมนะคะตอนนี้ <laughs> มาม่าอยู่หลังกล้องนะคะเฮเล้งโกฮวงมาชมเนี่ยมาดูแล้ว
มาหาตัวฟู
โกฮวงนี่โกฮวงอุ้มฮาชิอยู่เนี่ย
ไหน
<laughs> ไม่เป็นรูปโปรไฟล์อะเฮียเล้งเข้ากล้อง
อ้าวหนูรู้แล้วลูกไหน
อาจจะพูดอะไรกับโกฮวงไหม
น้องมันกินได้เลยค่ะ
ก็คงอยากกินด้วยไหมเดี๋ยวสั่
<laughs> สั่งให้ใช่ไหม
งให้
โกฮวงกินด้วยไหมคะเดี๋ยว ชวนโกฮวงด้วยเลย
น้องมันกินได้ไหมคะ
ถ้าก็ควรอยาก กินด้วยกด เลขหนึ่งแล้วก็ พิมพ์
โกฮวงถามมาละอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในเลยนี่ค่ะเม็ดเล็กๆเลย เม็ดเล็กๆใช่ไหมลูกไข่กะ
ใช่
อันนี้น้าออยน้าออยก็ชมอยู่น้าออยก็ทักมา
น้องอ้อยคือใครละมัน นั่นน่ะนะเหรอ
อ๋อนะ ค่ะน้าออยทานเจนะคะ กดหนึ่งอยากกินด้วยค่ะ โกฮวงเห็นแล้วอยากกินด้วยเลย <laughs> น่าอร่อยอ่ะ อยากกินอ่ะ มาม่าถ่ายมาก็หิวไปด้วยเลย โอ้อ่ะนี่น้องให้ทุกคนใช่ไหมคะ <laughs> น้องยื่นให้ทุกๆคนนะคะเนี่ย ให้มาม่ากินแทนใช่ไหมคะ อ๋อ น้องมีน้ำใจ เหรียญหัวพูดแทนหน่อยมาม่าขอกัดทุเรียนกัน
ทุเรียนอร่อยมาก ตรงนี้มันกรอบตรงนี้มันนิ่ม มันหวานด้วย
ค่ะ
มาม่าอร่อยไหมคะ
อือฮึ
กินได้ใหญ่
น่านี่ไงนี่ไงมาม่ารู้ละโอ้ฮาชิอยากกินฮาชิอยากกินหัว เก็บให้น้องด้วย ฮาชิอยากกินให้ชิ้นไหนเรา
เนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเราใส่กล่องทัพเปอร์แวร์ไปให้น้องโอเค น้าออยบอกว่าน้าออยก็อ๋อทานเผื่อด้วยนะน้าออยบอกนี่นะคะทุกคนมันจะกรอบนอกก็คืออย่างนี้ค่ะเนื้อข้างนอกมันกรอบใช่ไหมคะ กดแล้วมันจะแข็งแข็งเนี่ยมันจะแข็งแต่ว่ากัดเข้าไปแล้ว นี่เลยเดี๋ยวเราต้องซูมใกล้ๆกัดแล้วเนื้อมันจะนิ่มอย่างนี้เลยค่ะ น้องเหรียญหัวกินไปกี่ลูกแล้วลูกกี่เม็ด
หนึ่
หนึ่ง
ง
อันนี้ลูกที่สองใช่ไหม
ลูกแรก
อ๋อลูกแรกแต่ยังเล้งกินไปแล้วสาม
มันใหญ่
มันใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ ใหญ่จริงๆค่ะภูมันใหญ่มากเลยค่ะ ดูนะคะ
แม่ลูกใหญ่มากเลย หนูยังกินไม่ถึงเม็ดเลย
<laughs> ฮาชิจะกินหมดไหม
หักไปให้น้อง
ใส่ทัพเปอร์แวร์ไปเนาะใส่กล่องไปให้ ฝากตู้เย็นไว้ก่อนดีไหมใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะแล้วพรุ่งนี้ก็เอาไปให้น้องดีกว่า โกฮวงปิดร้านยังคะเนี่ย
ปิดแล้ว
<laughs> 5:45โกฮวงกลับบ้านหรือยังอ่ะ
กลับแล้ว
ถ้าปิดแล้วก็
ก็ใส่ตู้เย็น
ได้นะ ยังเหลืออยู่
เดี๋ยวเราใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
อยากให้น้อง
เก็บไว้ให้น้องไงอยากให้น้องกินด้วยไหม อยากให้น้องกินด้วยก็ต้องเก็บไว้ให้น้องด้วย ชวนใครกินอีก โกฮวงบอกปิดแล้วโกฮวงพิมพ์มาเนี่ยลูก ปิดแล้วค่ะ เอาไปให้ตอนเช้า เนาะ
ต้องรีบไปเพราะว่าหนูมีเรียน
จ้า
เรียนพิเศษไม่ใช่ไปโรงเรียน
<laughs> น่าสงสารจัง
น่าสงสาร
<laughs> น่าสงสารหนูไง
แต่ยังไม่ถึงชั่วโมงนะ
<laughs> ค่ะ ได้กินทุเรียนแล้วต้องกินข้าวเย็นไหมเนี่ย
ไม่ลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่มากอิ่ม วันนี้พวกเรากินทุเรียนเป็นข้าวเย็นใช่ไหมคะ
มันไม่มีเม็ดไหนที่เล็กเลย
<laughs> มีแต่ชิ้นใหญ่ๆเลย ค่ะ จำชื่อได้ยังทุเรียนชื่ออะไรพันธุ์อะไรคะ
หมอนทอง
หมอนอะไร หมอนทองค่ะ
อร่อยมาก อิ่มมากด้วย
นี่เลยค่ะ
นี่มาอันนี้อะไรไข่
เนี่ยโกฮวงดูอยู่ไงคะ โกฮวงก็พิมพ์มาลูก ปิดแล้วค่ะเนี่ย มาม่าลงมีด ลึกไปหน่อยผิวเขาบางนะคะ เนื้อทุเรียนเลยเป็นรอยตรงกลางเลย มีดต้องคมนิดนึงเวลาปอกมีดก็ต้องคมคม
ยังไม่ได้กิน
อ๋อเอางั้นบ๊ายบายทุกคนเลยดีกว่าเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะใช่ไหมเดี๋ยวมารีวิววันหลังมารีวิวอีกนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดี